สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลโอ Game memories นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมก็เนี่ยจบเราค้างเติ่งไว้ตรงนี้เนาะก็คือความเดิมตอนที่แล้วเนาะก็คือไอ้นี่ครับ ทีมแตกเนาะ เพราะว่าชิออนดันไปเห็นไอ้นี่เห็นอากาเนะตายโอ้โหพอเห็นอากาเนะตายนี่คือเป้าหมายชิออนแบบเหมือน เสียไปเลยครับ ชิออนเลยกลายเป็นคนใหม่ไปเลยครับ เขาเลยแบบหลงทางไปแล้วฮะ ก็ขอแยกตัวไปครับ แล้ว แต่ว่านะชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปเนาะตอนนี้ก็คือ เราก็ นะ ลอง ยังไงก็เราก็จะต้องผ่านภูเขาของเทนงูอยู่แล้วเลยจะแวะกลับไปหาเทนงูด้วยนะ แล้วก็ถือว่าไอ้เปียกเซนเซย่าของเรา จะได้กลับบ้านด้วยนะ เพื่อไปเยี่ยมเทนงูแล้วก็แบบไปพักผ่อน หย่อนใจรีชาร์จเพื่อลุยกับศึกต่อไปอะไรทำนองเนี้ยนะก็นั่นแหละครับผมก็แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับอือฮึ อ่าฮะ The losses from the battle sir อ๋อ โอเค ก็คือไอ้นี่มารายงานว่าเราสูญเสียอะไรไปบ้างนะ ถ้าเกิดจะให้ผมเดาก็คือ ตายไปกี่คนนะ สูญเสียอาวุธไปเท่าไหร่ สูญเสียทรัพยากรไปขนาดไหน Thank you ฮะ This is far less than I เลอโอ้ เสียน้อยกว่าที่คิดเหรอเนี่ย อือหือ อือหือ อือฮะ They are safe however ครับ อือหือ ก็คือ ก็นั่นแหละนะ เขาก็ถาม เจชิออนก็ถามต่อไปนะว่าแล้วคนอื่น คนในผู้คนเป็นยังไงมั่งที่หนีไปน่ะปลอดภัยไหม ก็ปลอดภัยนะ แต่ว่าน่าจะหมายถึง อาการนี้แหละ อือฮะก็คือจำนวนคนที่รอดไปน้อยนะน้อยลงน้อยลง เดี๋ยวก่อนนะ มีคนที่หายไปเหรอ แต่ว่าไม่ได้ตายนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าหายไปเลย อืม ก็ฉันก็คิดว่าไอ้คนที่หายไปเนี่ย น่าจะโดนเจียนไปโดยสเปกเตอร์บ้างแล้วแหละ ยังไงเถอะ ตามหาต่อไป แล้วได้อะไรก็มารายงานด้วย ครับผม My Lord ตักเกนชิน โอ้เกนชิน แบบ เป็นคนไอ้นี่เลยนะเป็นคนสั่งให้ไอ้นี่เป็นคนสั่งให้เอาทหารออกไปครับเออ ก็คือเจเชียนบอกว่าเอ้ย ไม่ควรที่จะเอาทหารออกไปทั้งหมดเลยนะเออน่าจะเหลือทหารทิ้งไว้มั่ง อืม โอ้โหจริงเลย ก็คือการต่อสู้ครั้งนี้คือ ทหารทั้งแก๊งเลยนะอืม <coughs> อือหือ อืม อือหือ อือหือ อ่าฮะ While you are in the way of scum you are the first class อือฮึ อ่าฮะ I have faith in your skill. เหมือนผมคิดว่านะ เกนชินนี่ก็ เหมือนกับว่าเขาก็โทษตัวเองอยู่นะว่าเรื่องทั้งหมดที่เขามาเป็นวันเนี้ยเขาแบบ เขาอยู่ในสถานะคนไม่ดีอ่ะเออแล้วเขาก็ด่าตัวเองมาโดยตลอดนะว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีแต่ยังไงเถอะครับผมก็คือเจชิออนบอกแบบไม่อยากให้ เกนชินอยู่ในปราสาทคนเดียวครับเกนชินบอกไม่ต้องห่วง มีแค่อันนี้ก็พอแล้วพวกหุ่นกระป๋องน่ะเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฉันเชื่อในฝีมือของนาย อืม อืม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ If only อือฮึ ครับก็คือถ้าเกิดเจชีออนไม่ได้ฟังสิ่งที่เกนชินพูดไว้เนาะป่านนี้เกนชินก็อาจจะยังไม่ตายนะ อืมก็ใครมันจะไปรู้ว่า ก็คือเจชีออนก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะก็คือถ้าพวกทหารอ่ะ พวกทหารของฝั่งจีนไม่มีใครรอดเข้ามาเลยนะ เออ ยกเว้น spy ของฝั่งเราเองแล้วก็จู่ๆก็มี specter โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะเออ ครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเออไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะเนี่ยที่นายแบบว่าดู ขรึมๆอย่างนี้ ขอโทษด้วยนะครับผมท่านไหล ไม่จำเป็นหรอก You are loyal retainer it's not something you can just get over ก็คือประมาณว่ากำลังเศร้าเสียใจกับการตายของเกนชินอยู่ แล้วไลเองก็เข้าใจ อืม อือหือ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลามานั่งเสียใจอีกต่อไปแล้วครับ เราต้อง อ่าฮะ to announce my ครับผมก็คือจะให้เกนชิน เอ้ยไม่ใช่ ให้เจชิออนเป่าประกาศไปว่านี่ครับ ไลจะขึ้นเป็นโชกุนองค์ต่อไปครับ อือหือ ก็คือก่อนที่จะไปลุไปไอ้นี่เนี่ย เราจะไปบอกทุกคนว่าเกนชินอะล้มป่วย เออ แทนที่จะบอกว่าเขาตาย อือฮึ อ่า อ่าฮะ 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 อือฮึ อืม ก็คือครับ ซึบาเมะเข้ามาขอให้ไอ้นี่ครับ ขอให้ ไลอะส่งเธอไปที่นักแฮม เพื่อที่จะเราเพื่อที่เธอจะได้ไปบอกพวกเราครับว่า ไลเนี่ยขึ้นเป็นโชกุนแล้วครับ อือฮึ อืม ก็คือเหตุการณ์ที่สเปกเตอร์มันบุกเข้ามามันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะเออ ก็คือ ตอนนี้ครับไลแบบบอกว่าไม่อะไม่จะไม่มี ไม่จำเป็นต้องส่งข่าว ไม่จำเป็นต้องอะไรแล้ว เพราะมันจะไม่มีการ เราจะไม่มีไอ้นี่ครับ ไม่มีการ สงบศึกสนธิสัญญาสันติภาพอีกต่อไป อืมฮึ เออนักแฮมนี่ก็คือเหมือนเบจิงเนาะเหมือน ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดมันก็คือเปจิงเนี่ยแหละนะ เมืองจีนเออเมืองหลวงเมืองจีน ก็คือนั่นแหละ จะส่ง น้องแบบขอไปเจรจาอีกทีนึงอะไรอย่างงี้ ไม่มีละ อะไรบอกไม่มีไม่มีไม่ต้องแล้ว เออตอนนี้เธอทำได้อย่างเดียวเธอสิ่งที่เธอต้องทำก็คือรอคำสั่งของฉันครับ อืม อืม รอฮะ the option ฮะ Remove to low view less until จริงดิก็คือเดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้นี่โลยังไม่ตายยังไม่ล่มสลายเหรอเนี่ย ก็คือ ครับ ก็ ไล่บอกว่าตอนเนี้ย เราน่ะได้จัดการ กาเนลิไปแล้ว ต่อไปก็จะไปที่โลต่อครับ พอถ้าเกิดจัดการโลได้ เขาก็จะสามารถรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้อ่าฮะ อืม อือฮึ The only way to stop the war is to defeat all opponents ครับผม ก็ในเมื่อ มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องจัดการพวกศัตรูทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้ สงครามหยุดลง เราต้องทำให้มันเร็วเลย ครับ อันนี้ก็มาขอเวลาสักแป๊บนึงครับ ว่าไง มีอะไรอ่ะ We received a report from those They said the swordsman protecting them was struck down by machine ครับผมนี่ก็คือมารายงานนะว่า เอ้ย อากาเนะตายแล้ว ประมาณนั้น โดยหุ่นยนต์เนี่ยแหละ โดยไอหุ่นกระป๋องนั่นนะ เฮ้อ เจชิออนตกใจครับ ว่าไอคนที่ตายนั่นคืออากาเนะครับ มันมาบอกข่าวร้ายแล้วมันก็จากไปเว้ย โอ้โห สุดๆ ทำไมกันเนี่ย มันยังไม่ใช่เวลาไม่ใช่เหรอ อากาเนะ อากาเนะ เอ อ่าฮะ They said they were going to look for a gift, so I prepared something extra special, but อ้าว ครับ นี่คือกลับมา นี่คือฝั่งโลกของเราเนาะ ก็คือ นั่นแหละนะ อากาเนะก็มาตามหาชิออนกับตามหาไอ้หน้าหล่อเนาะ เพราะว่าแบบ ก็คือทั้งสองคนจะกลับมาพร้อมกับของขวัญเนาะ อากาเนะเองก็เตรียมของขวัญไว้ด้วย แต่วิ่งไปวิ่งมาก็มาเจอลูนอนเนาะ ครับโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ฉัน เดี๋ยวก่อนนะฉันได้ยินเสียงนี่นะ เสียงนี้มาจากไอ้รูนี่เหรอ เฮ้ย ไง ใครเนี่ย มีใครอยู่มั่งไหม ฉันกำลังพูดอยู่กับใคร ได้โปรดพี่ชาย เดี๋ยวก่อนนะ พี่ชายเหรอ กำลังจะบอกว่าชิออนอยู่ในนั้นเหรอ In that case อย่างนั้นก็ไป เข้าไปครับ จบอย่างนี้อ่ะ ครับ จบอย่างนี้ซะได้นะ เรียบร้อย ก็อันลงอันล็อกกันไปครับ ดันเจียน ดันจง ดันเจียนนะ ก็นั่นแหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ย ก็นั่นแหละครับผม เดี๋ยว ผมขอไปดูไอ้นี่ advertisement อันนี้ไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับ